ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ นี่คือเสียงของการทำงานระบบหน่วงของรอก SLX 70 ที่ปรับอยู่ที่เลข 6 นั่นคือ Max นะครับ คือการควบคุมการตีของเหยื่อในแต่ละประเภท ซึ่งอยู่ในโหมดสูงสุดนะครับ ใน SLX 70 เนี่ยนะครับ ปี 24 เนี่ยจะทำงานด้วยกัน 2 อย่างก็คือปรับหน่วงเม็ดราภายในนะครับ แล้วก็ปรับจูนภายนอก คือ 1-6 นะครับ เสียงเมื่อกี้ที่ได้ยินนะครับคือหน่วงสูงสุดนะครับ แล้วถ้าผมกลับมาที่เลข 1 ลองฟังเสียงอีกครั้งนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย นั่นคือรอกนี้มีความลื่นเมื่อเราปรับมาอยู่ที่เลข 1 นะครับ แล้วก็ตัวเม็ดราเนี่ยเปิดหมดทุกเม็ดเลยนะครับ นี่คือการทำงานของระบบเม็ดรากับเจ้ารอก SLX 70 ปี 2024 ครับ